เงินบาทขึ้น มันขึ้นแนวใดอยู่เมืองไทยก็คือเก่าหั้นนะซาโซ
อืม เกี่ยวหยังกับเงินบาทซั้นซะว่าเงินลาวนี่นะ
แม่น เอาอยู่แล้วเราสิอยู่ได้แนวใด เราสิรอดบ่
สิอยู่รอดบ่
กับอ่าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ เงินเฟ้อแบบนี้ทุกคน อ่า หลายคนก็อาจจะเข้าใจแล้วแหละว่า เออ คือสิเป็ด เป็นหยังเกาะ เป็นแบบนั้นแบบนี้ เงินกีบบ่มีค่าบ่มีหยังไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่หั้นแหละทุกคน
แม่น
แต่อาจจะมัน มันอาจจะเป็นเงินที่ว่าอ่อนค่าหลาย
แม่น
สบายดีทุกคน
สบายดีจ้าทุกคน
มื้อนี้ก็ทุกคนอาจจะแปลกหน่อยนะเพราะว่าปกติช่องของคุณพิมพ์เนี่ยก็ <laughs> จะเห็นแต่บ่าวพิมพ์ผู้เดียวมาเปิดคลิปมาเฮ็ดคลิปนะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ก็มีสาวโซมานำทุกคนนะสาวโซสาวลาวเหนือสาวหน้าตาดี
อืม
อ่ะทุกคนมื้อนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยว่า ถ้าว่าเงินบาทหรือว่า หนึ่งพัน บาทของไทย ถ้าว่าแลกเป็นเงินกีบฮอด หนึ่งล้านกีบ พวกเขาสิอยู่ได้บ่นะมื้อนี้ก็จะมาลมกับสาวโซเลยมาคุยกับสาวโซว่าอ่าจะเฮ็ดแนวใดจะมีวิธีการรับมือแนวใดแต่ว่าพวกเขาไปไปเบิ่งมาแล้วทุกคน มันจะขึ้นทุกมื้อเงินนะ
แม่น ๆ
เบิ่งมาแล้วแล้วเราก็มั่นใจว่าบ่เกินปีนี้ทุกคน
ฮอด
ฮอดแน่นอน หนึ่งพันบาทฮอด
ฮอด หนึ่งล้าน
แลกได้หนึ่งล้านกีบแน่นอนทุกคน ตอนนี้อยู่เท่าไหร่แล้วสาวโซ
อ่า ตามเฉพาะมื้อนี้นี่ ถ้าว่าเรตทั่วไปหรือว่าปกติก็จะประมาณ เจ็ดร้อย เนาะ หนึ่ง หนึ่งบาทต่อ เจ็ดร้อย
อืม
บางบ่อนก็มันจะขึ้นเป็น เจ็ดร้อยสิบสาม บาทบ่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บ่ ซี้นะ แต่สูงสุดนี่ประมาณ
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ
แม่น เพราะว่าตอนนี้ก็ถามว่าพวกเขาอยู่ได้แนวใดทุกคน ตอนนี้มันก็แพงแฮงแหละเนาะ
แม่นๆ
ถือว่าแพงแฮงเป็นประวัติศาสตร์เลย
แพงทุกอย่าง นับตั้งแต่ว่า อ่า เราซื้อของใช้ ของกิน เป็นอาหารต่าง ๆ ถือว่าเขาเจ้าจะขึ้นมาเป็นระดับประมาณ ตึ้ม ๆ ประมาณคือว่า สาม หรือ ห้าพัน หมดทุกอย่างบ่พิมพ์
อืม สามห้าพันก็ประมาณ ขึ้นมาประมาณอย่างละสี่ถึงห้า ห้าบาทบ่
แม่นๆ
สามสี่ ห้าบาทประมาณนั้นนะทุกคน ถามว่าแพงบ่มันแพงเด้ทุกคน ขนาดว่าผักนะ เดี๋ยวนี้ทุกคน เงิน หนึ่งแสนกีบหรือว่าเกือบสองร้อยบาท ไปออกตลาดนะทุกคนบ่พอกิน คือครอบครัวมีประมาณสักสามเอ่อประมาณสี่คนขึ้นไปนะ
บ่พอ
บ่พอกินทุกคน เงินประมาณสองร้อยบาทตอนนี้นะ
แม่น
เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันแพงหลายทุกคนไปซื้อได้นิดเดียว ได้น้อยเดียว เนาะ
เดี๋ยวบ่พิมพ์ เดี๋ยวสะโซไปก่อน แต่กี้เงินสองแสนกีบเนาะบ่พิมพ์เนาะ คันเทียบใส่เงินบาทนี่
อืม
โอ้ ก็เกือบว่า อ่า สี่ร้อยบาทได้บ่พิมพ์
แม่น
คันเทียบใส่ตอนช่วงเรายังบ่ได้วิกฤตหลายส่ำนี้ซะซะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เงินสองแสนกีบนี่อยู่แต่ประมาณแต่สองร้อย
อือฮึ
สองร้อยปลายนิดเดียว
อืม ก็นั่นแหละก็ก็คือทุก
คันเทียบ
ทุกคนรู้แหละ ตอนนี้ก็หลายคนก็อาจจะติดตามเรื่องการเฮ็ดคลิปของยูทูบเบอร์ลาวหลายๆคนนะออกมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับเงินนี่แหละทุกคน
แม่น ๆ
แต่ที่จริงเราก็บ่อยากเว้าดอก แต่ว่า ต้องได้เว้านะทุกคน เพราะว่ามันมันก็รู้สึกแบบ มันก็อึดอัดแด่
มันเป็นความจริงที่เราก็อยากมา
อืม ความจริงที่เราต้องเว้า
มาลม
อา
เราฟังซะว่าช่วงนี้ว่าเดี๋ยวนี้นี่มันเกิดหยังขึ้นซั้นซะ
แม่น อืม แต่ว่าสิ่งที่เราเว้า เราบ่ได้เว้าให้ไผบ่ได้เฮ็ดหยังนะ แต่ว่าเราเว้าตามความจริงที่ว่าเราเจออยู่แล้วเราสิอยู่ได้แนวใด เราสิรอดบ่
สิอยู่รอดบ่
กับอ่าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ เงินเฟ้อแบบนี้ทุกคน อ่า หลายคนก็อาจจะเข้าใจแล้วแหละว่า เออ คือสิเป็ด เป็นหยังเกาะ เป็นแบบนั้นแบบนี้ เงินกีบบ่มีค่าบ่มีหยังไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่หั้นแหละทุกคน
แม่น
แต่อาจจะมันมันอาจจะเป็นเงินที่ว่าอ่อนค่าหลาย
แม่น
อ่อนค่าหลายกับการใช้ อ่า กับเงินกีบของคนลาวนะทุกคน
ก็คือว่ามันต้องได้จ่ายเป็นเงินกีบหลายขึ้น จำนวนหลายขึ้นซื่อๆทุกคน
อืม
เพื่อที่เราจะซื้อสินค้าตัวใดตัวหนึ่งต้องได้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นหลายประมาณเท่าตัวหั้นนะบ่พิม
อืม แล้วพวกเราสิมีการปรับตัวแนวใดทุกคน การปรับตัวก็มันก็บ่ได้มีหยังยากเลย เราสวดเว้าก่อนก็ได้
ถ้าการปรับตัวหลักๆช่วงนั้นช่วงนี้เนาะก็คือตัดสิ่งที่บ่จำเป็นออกไปก่อนหลักๆสิ่งใดที่เรากะบ่จำเป็นก็คือต้องได้ตัดซอยออกก็คือเว้าง่ายๆซะเกลือแป้งนัวซีอิ๊วน้ำปลาซิบ่บางเทื่ออาจจะต้องได้ตัดจั่งใดอันหนึ่งออกแล้ว
อืม อืม
จะต้องซื้อแต่เกลือแป้งนัวก่อนบ่บางเทื่อซีอิ๊วหรือว่าน้ำปลานี่ได้ตัดต้องได้ตัดน้ำปลาออกก่อนบ่ซี้นะซื้อแต่สามอย่างเพราะเงินซุมว่าเงินแสนกีบเนาะ
อืม ประมาณเกือบร้อยบาทเกือบสองร้อยบาทนะ
เออแม่น แต่กี้ซะว่าเงินแสนกีบเราอาจจะซื้อได้ประมาณสี่อย่างห้าอย่างแต่เดี๋ยวนี้เงินแสนกีบเราซื้อได้ประมาณได้สองอย่างหรือสามอย่างเท่านั้นซี้นะมันก็เลยต้องได้ตัดออกไปตัวที่มันบ่จำเป็นก็ต้องได้ตัดซอยออกไป
แม่น อืม
คือกินข้าวกินหยังคือกันซี้นะอาจจะมาคั่วกินแบบแล้วก็แบ่งกันกินหลายคนขึ้นหั้นนะ
อืม
จะว่าจะบ่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านคล้ายกับแบบว่าไปกินข้าวแบบอาหารจานเดียวซี้ก็ยากยากซี้นะจานหนึ่งสิเดี๋ยวนี้นี่ก็อย่างต่ำสุดนี่ก็แม่นสี่สิบห้าหรือห้าสิบพันแล้วซี้นะก็เกือบเกือบร้อยแล้วหั้นนะ
อืม ขึ้นมาเกือบสิบห้า ขึ้นมาเกือบ ขึ้นมาประมาณสิบห้าบาทนี่แหละทุกคนทุกอย่างนะ
แม่นๆถือว่าขึ้นหมด
อ่า เพราะว่าการปรับตัวของเราตอนนี้ก็เริ่มแรกก็ต้องแบบยอมรับความจริงหั้นแหละทุกคนนะ แล้วเราก็เริ่มปรับตัวหาเงิน ซอกวิธีหาเงินให้มันได้หลายๆ ซอกวิธีเก็บเงินดอลลาร์เงินบาทนะทุกคน เพราะว่าหยัง นอกจากเงินบาทแล้ว เดี๋ยวนี้คนลาวต้องแม่นเอาเงินดอลลาร์
เงินขึ้นแม่น ต้องมีเงิน ต้องมีเงินดอลลาร์ทุกคนเงินดอลลาร์ก็ถือว่าสูงแรงเดะ
แม่น อืม หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยเท่าใด
อะไรไปหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเดี๋ยวนี้ถูกอยู่สองล้านห้า
แม่น หนึ่งร้อยดอลลาร์นะ
หลายเดะ
ถ้ามาแลกเป็นเงินกีบได้สองล้านกับห้าแสนกีบ
แม่น
จากเมื่อก่อน ก่อนหน้าโควิดนะทุกคน อ่า ก่อนหน้าโควิดอยู่ประมาณแปดแสนเนาะ
บ่ประมาณล้านหนึ่งแล้วล้านสองล้านเอ็ดล้านสอง
อ่าประมาณล้านสอง แล้วหลังจากนั้นมาแล้วก็ อ่า เริ่มขึ้นขึ้นขึ้น แต่ว่ามันก็หยุดอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่ามาช่วงต้นเดือนนี่แหละ ต้นเดือนนี้ ท้ายเดือนแล้วนะทุกคน มาขึ้นมาเดียวพร้อมกับเงินบาทนะ
แต่ว่าเงินดอลลาร์นี่ขึ้นนี่จะขึ้นช้าๆแต่ขึ้นแล้วบ่ค่อยลง
อือฮึ
แต่เงินบาทนี่จะขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆแต่ว่าก็ยังขึ้นอยู่ก็บ่ได้ลงเท่าที่ควรนะสำหรับเราเองซะซะ
แม่น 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 ก็คือ อั่น ทุกคนรู้แหละ นอกจากเงินบาทแล้วก็เรื่องราคาทองคำหรือว่าคำอะนะ ก็ยังคือกันทุกคนอยู่เมืองไทยก็ราคาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนาะอยู่บ้าน
แม่นๆ
บ้านบ่าวพิมพ์ซะโซหรืออยู่เมืองลาวก็ประมาณส่ำกันทุกคนราคาทองคำตอนนี้ปัจจุบันนี้นะถ้าถามว่าคนลาวมักเก็บคำซื้อคำไว้บ่ซื้อไว้ทุกคนถ้าว่าคนมีเงินหลายเดะ
แม่น
เพราะว่ามันจะขึ้นแล้วก็เอาไปขายต่อได้กำไรเนาะได้กำไรหลายเลยแหละนะทุกคนหลายพันเลยหลายพันบาทเลย
แต่ว่าจะซื้อไว้ช่วงนี้ก็คือยากยากแล้ว เพราะว่ามันต้องได้ใช้เงินหลายซื้อน่ะแล้วกำลังทรัพย์จะซื้อก็บ่มีแล้วพิมต้องได้ไปลงทุนตัวอื่นหั้นน่ะ
อืม แม่นๆ อืม
เอาไว้ซัป
อา
พอร์ตตัวอื่นก่อนหั้นน่ะ
แม่น แม่นแล้วก็บางคนอาจจะยังงงกับคำว่าเงินบาทขึ้นมันขึ้นแนวใดอยู่เมืองไทยก็คือเก่าหั้นน่ะซะโซ
อืม เกี่ยวหยังกับเงินบาทซั้นซะว่าเงินลาวนี่น่ะ
แม่น เอาแบบนี้เดี๋ยวบ่าวพิมพ์อธิบายง่ายๆทุกคนคำว่าเงินบาทขึ้นอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองลาวเด้ทุกคนเขาเอิ้นว่าเงินบาทขึ้นก็คือแบบเงินบาทมันแข็งค่าแล้วแล้วเฮ็ดให้เงินกีบมันอ่อนลงแต่ว่าอยู่เมืองไทยก็หนึ่งร้อยบาทก็คือหนึ่งร้อยบาทคือเก่าแต่ว่าอยู่บ้านเราหนึ่งร้อยบาทมันจะได้ได้หลายกว่าแต่ก่อนหั้นน่ะทุกคนถ้ามาแลกเป็นเงินกีบหั้นน่ะเห็นบ่ซะโซประมาณนั้น
แม่น ช่วงโควิดมีแต่ว่าถือว่าหนึ่งร้อยบาทได้ยี่สิบห้าพันกีบ
อืม
ถ้าทุกคนคิดว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น แต่เดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยบาทคือเจ็ด อ่า เจ็ดสิบพันกีบ ห้า เจ็ดสิบห้าพัน
ขึ้นมาสองเท่าสามเท่านะทุกคน
แม่น ๆ
ถามว่ามันขึ้นบ่นี่แหละเหตุผลที่ว่ามันขึ้นเพราะว่าคนลาวนิยมใช้อ่าอิหยังเกาะสินค้าไทยแล้วก็ซื้อ
สินค้าไทยหลายก็เลยว่าก็ต้องได้เปรียบเทียบเป็นเงินไทยหลายหั้นน่ะ
แม่นเวลาไปซื้อเครื่องมาขายของมาขายสินค้ามาขายก็ต้องได้ไปซื้อเป็นเงินบาทแม่ค้าพ่อค้ามาขายก็ขายเป็นเงินบาทเอ๊ยขายเป็นเรตของเงินบาทแต่ว่าซื้อเป็นเงินกีบมันก็คือกันทุกคนแต่ว่าจ่ายเป็นเงินกีบเท่านั้นซื่อๆเขาไล่เป็นราคาเงินบาทนั่นแหละ
แม่น แม่น เป็นเงิน แม่นๆ แม่น ที่จริงพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็จ่มหลายเนาะ เวลาเขาเจ้ามาขาย มาขายเป็นเงินกีบ เวลาสิไปซื้อเครื่องต้องซื้อเป็นเงินบาทหั้นน่ะ เขาเจ้าก็เลยว่าต้องการได้ซื้อเงินบาท
อืม
บัดนี้เงินบาท อ่า มันแข็งตัวขึ้น มันก็ต้องมีการแบบแย่งชิงกันหลายขึ้นหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดให้เงินบาทมัน อ่า แพงขึ้นญ้อนอันนี้นี่บ่พิม
อืม
แล้วบัดนี้เขาเจ้าเป็นแบบว่าพ่อค้าแม่ค้ารายใหญ่ต้องได้ซื้อเครื่องเข้าก็ต้องได้จ่ายเป็นเงินบาท บัดนี้เพิ่นไปซื้อเป็นเงินบาทมาแล้ว ก็ต้องมาไล่ขายเป็นเรตเงินเดี๋ยวนี้นี่ซี้นะ มันก็เลยว่าถ้าไล่เป็นเดี๋ยวนี้มันก็จะแพงขึ้น คันว่าเราไปซื้อ
แม่น
ประชาชนทั่วไปเราไปซื้อก็คือ ก็ต้องขึ้นประมาณสองทบ
แม่น
ประมาณนั้นทุกคน
แม่นและตอนนี้นะทุกคนถามว่าคนลาวมักเก็บเงินหยังหลายก่อนเงินกีบก็คือบอกก็คือทุกคนรู้แหละบาทกับดอลลาร์
เออ กี้ก็จะบ่ค่อยเก็บดอกนี้
แม่น
หลักๆแม่นบาทกับดอลลาร์กับทองคำ ผู้ใดมีแท้ๆมันก็จะไปเก็บทองคำไว้
อาแม่นๆอาและ
แล้วก็อันที่สองมาก็คือไปซื้อที่ดินไว้
ซื้อดินไว้ถ้าว่าคนมีเงินหลาย
แม่น นี่เว้าเรื่องถึงคนมีเงินหลายกับ
<chuckles>
ก็เราก็จะซื้อดินกับทองคำ
อา
ทองคำก็จะจะซื้อไว้ ซื้อเก็บไว้
แม่น และต่อมาก็เรื่องของอันน่ะการการเก็บเงินบาทที่ว่าได้หลายที่สุดก็คือคนลาวตอนนี้ข้ามไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยแหละทุกคน
แม่น
หลายแรงเพราะว่าตอนนี้เนาะเงินเงินสองพันบาทนะทุกคน หลายกว่าเงินเดือนของอ่าคนลาวหลายๆคนเลยนะในปัจจุบันนี้อันนี้เว้าตามความจริงเลยทุกคนเลยเฮ็ดให้แบบอ่าแรงงานลาวไปทำงานอยู่ที่เมืองไทยหลายคือเงิน สองพัน บาทสิตอนนี้มาแลกได้ก็ได้ประมาณล้านสี่
ล้านสี่ล้านห้า
ล้านสี่ล้านห้าแสนกีบประมาณนั้นทุกคน และถ้าว่ามันมาฮอด หนึ่ง หนึ่งพัน บาทฮอดหนึ่งล้านกีบนี่บ่าวพิมพ์เชื่อว่าคนลาวหายออกจากบ้านของตัวเองบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่เมืองไทยหลาย
หนึ่งล้าน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่บ่ฮู้ว่าเมืองใด
ต้องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ก็คือว่าจะมีก็คือแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่กับเด็กน้อยซะโซคิดเดะ
อืม แม่นแม่น
วัยรุ่นนี่ก็คือจะบ่อยู่ละ
ไปหาเงินอยู่ต่างประเทศหมด
แล้วหนึ่งที่สำคัญแรงงานลาวถือว่าขาดหลายเดี๋ยวนี้
หาหลายเพราะว่า
ประกาศรับสมัครพนักงานนี่หลายแรงทุกคนได้เป็นหยังจึงบ่มีคนไปเฮ็ด
อืม
หนึ่ง เงินเดือนน้อย สอง มันบ่พอใช้สำหรับสนองให้ตัวเองกับครอบครัวซั้นซะ
อืม
รายจ่ายมันหลายขึ้นต้องได้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่รายรับมันน้อยกว่าเก่าหรือว่าเท่าเดิมซี้มันก็บ่ไหว บัดนี้ก็เจ้าย้ายไปอ่าประเทศไทยเนาะเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยอย่างต่ำห้าพันบาทนี่มันก็ได้มันก็อยู่แล้วมันได้หลายกว่าที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอยู่บ้านตัวเองมันก็เลยว่าจำเป็นต้องได้ไป
อืม
ก็คือถ้าเป็นคู่ผัวเมียซี้เนาะไปเอาสองคนซี้ส่งเงินเดือนเดือนละห้าพันบาทขั้นต่ำสองคนก็ได้หมื่นหนึ่งอะเดะ
แม่น เริ่มต้นอยู่เมืองไทยนะโซบางบ่อนนั้นเป็น
แม่น
เก้าพัน บาทขึ้นได้ผู้หนึ่งถ้าว่าสองคนไปสิก็ประมาณ
นี่
หมื่นแปด หมื่นแปด แล้วนี่มาแลกเป็นเงินกีบมันเป็นสิบล้านเลยทุกคนสิบกว่าล้านนะ
แม่น ถ้าสิบกว่าล้านนี่น่ะคันทันทีเดียวกันพนักงานทั่วไปนี่ก็ปีหนึ่งก็เกือบหาบ่ได้เดะทุกคน
แม่นมันเพราะมันอืมแล้วอีกตึมเรื่องหนึ่งก็คือที่ทุกคนเห็นแหละบ่าวพิมพ์ก็เห็นคือกันเรื่องข่าวที่ว่า
คันไล่ไปนี่
<laughs> อันเนี้ยก็โรงเรียนนักเรียนนักเรียนอันอยู่บ้านของเรานี่นะพากันออกโรงเรียนไปแบบหาเงินก็มันก็คือ
อันนี้เราเว้าตามความจริงเด้อที่ว่ามีข่าวมาแท้ๆเราบ่ได้คิดมาเองบ่ได้สร้างขึ้นมาเองมันแม่นมูลความจริงแท้ๆทุกคนตัวนี้
ความจริง แม่น แม่น เพราะว่า
มันก็เป็นข่าวดังอยู่ในประเทศเราเลยแหละ
คือนี่คือ เอาง่ายๆซะอยู่บ้านเราเดี๋ยวนี้นี่แหละบ้านของบ่าวพิมพ์ซะโซอยู่เดี๋ยวนี้น่ะบ่อนที่ทุกคนเห็นถ่ายคลิปน่ะคนอยู่บ้านวัยรุ่นอยู่บ้านของเราเดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วทุกคนเขาก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยอยู่หลายๆบ่อนแหละเพราะว่ามันหาเงินแล้วมันได้ได้เงินค่าค่าเงินแรงแข็งหลาย
บ่มีละ แม่น ค่าแรงงานได้ค่าตอบแทนหลายก็ฝากมาให้พ่อให้แม่อยู่บ้านพี่เอาหั้นน่ะบ่พิม
สูงหลายอืม แม่นเดือนเอ้ามื้อหยังเกาะเขาเอิ้นว่าอัตรามื้อนะเงินมื้อของค่าแรงงานแต่ละมื้ออยู่ที่เมืองไทยนะสามร้อยห้าสิบบาทขึ้นซะโซบางบ่อนก็ได้ฮอดสี่ร้อยห้าร้อยบาทต่อมื้อซี้
อืม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดก็เดือนมื้อหนึ่งก็สองแสนปลาย
แม่นมื้อละสองแสนปลายมันหายากทุกคน
สองแสนเอ็ด สองแสนสองมื้อหนึ่ง
อาถ้าว่าผู้ใดโชคดีก็นั่นแหละอาจจะได้หลายกว่านั้นอาจจะมีโบนัสมีเงินโอทีคันว่าถ้าว่าขยัน
แม่นเราขยันเฮ็ดโอทีอีกบัดนี้ไปส่วนหลายเขาเจ้าต้องไปเป็นคู่เนาะเดี๋ยวนี้น่ะเห็นไปเป็นคู่กันหลาย
นะตามที่ อืม คู่ผัวเมีย
แม่นเอาลูกไว้นำพ่อนำแม่แล้วก็จำเป็นได้ไปเพราะว่า
แล้วก็คู่ ส่งลูก
สินค้าหลักๆสินค้าเด็กน้อยนี่แพงแรงเด้อทุกคนบ่ว่าจะเป็นนมเป็นแพมเพิร์สบ่เป็นสิ่งที่มันขาดบ่ได้หั้นน่ะ
ทุกอย่าง แล้วอีกอย่างเรา
แต่ราคานี่แพงแรง
คนลาวเรานิยมใช้ของเมืองไทยหลายคือแบบเครื่องเด็กคือกันพวกแป้งเด็กทุกอย่างแหละผลิตภัณฑ์ที่ว่าเกี่ยวกับเด็กก็คือแบบเขาจะใช้ของไทยหมด
แม่น แม่น เป็นนมเป็นเพิร์สนี่จะเป็นสินค้านำเข้าจากไทยบัดนี้จากไทยแล้วบัดนี้ราคาเงินเรามันอ่อนค่าเงินบาทมันแข็งค่าขึ้นคือเก่าซี้นะกว่าอยู่บ้านเรานี่นะมันก็เลยว่า
อืมนมไทย อืม
บ่พอจ่ายซั้นซะบ่พิมพ์ก็ต้องได้ไปทำงานบ่อนที่มันน่ะให้ค่าตอบแทนของเรามันได้หลายกว่า
อืม
เพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัวได้กว่าหั้นน่ะ
อืม
ถ้าเฮ็ดอยู่บ้านนี่จั่งใดก็บ่รอดหั้นน่ะ
แม่น
ก็เลยว่าจำเป็นได้ไป
แม่น อ่า ก็นั่นแหละทุกคน สิ เอ้อ หมดกัน ก็นั่นแหละทุกคน คือสิ่งที่ว่าพวกเราอยากจะมาบอกทุกคนว่า ถ้าว่าอนาคต อ่า นี่เราเว้าเพื่ออนาคต ถ้าว่า หนึ่งพัน
แม่น
บาทฮอด
<chuckles>
แลกได้ หนึ่งล้านกีบของเงินลาวนี่ พวกเราสิอยู่ได้จั่งใด เดี๋ยวรอท่าติดตามต่อไป ถ้าว่ามันฮอดก่อนทุกคนรู้แน่นอน
ถ้ามันฮอดแท้ๆก็คือก็ต้องได้ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาอัป อัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอีกว่าเราอยู่รอดหรือบ่รอดฮอดมื้อนั้น <chuckles>
อืมรอท่าลุ้นนำกันทุกคน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแด่ เป็นกำลังใจให้คนลาวหลายๆคน เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องนะ คนลาวทุกคน แล้วก็พวกเราก็ขอให้อย่าฮอด
แม่น
เกินเลยนะ เอาส่ำนี้ก็พอแล้ว ส่ำนี้ก็หนักหน่วงแล้วทุกคนนะ
แม่น ๆ
อ่ะ มื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์กับสาวโซนนี่แหละทุกคน มื้อนี้ก็ออกมาเว้าความรู้สึกของตัวเอง
แม่น อันนี้เป็นความ
อ่าแล้วก็เอา เอาเรื่องจริงที่ว่ามันเกิดขึ้นมาเว้าให้ทุกคนฟัง แล้วก็เป็นความรู้สึกของเราแด่ ถ้าว่าเงินฮอด หนึ่งล้านกีบนี่นะ
ถ้ามันฮอดแท้นี่ทำใจได้บ่ ที่จริงทำใจเผื่อไว้แล้ว
แม่น
ว่าจั่งใดมันก็ต้องฮอดแน่นอน แต่ว่าก็ภาวนาบ่อยากให้มันฮอดซื่อๆทุกคน
แม่น
แต่ถ้ามันฮอดนี่เราก็คิดว่า
แม่น
อันคนลาวหลายคนก็คือสิทำใจเผื่อไว้แล้ว
ดิ้นรน
แม่น
ดิ้นรนอย่างเดียว
บ่ทำใจเผื่อไว้แล้วได้มันก็ต้องฮอดล้านแน่นอน
อืม
ต่างแต่ว่าก็ต้องหาวิธีเฮ็ดให้ตัวเองเอาตัวเองรอดในวิกฤต
อืม
แบบนี้ซื่อๆ
ก็วิธีเดียวก็ที่ว่าจะเฮ็ดให้รอดประหยัดก็คือต้องเศรษฐกิจพอเพียงแบบเมืองไทยเท่านั้น ปลูกผักเลี้ยงสัตว์
แม่นๆ
ปลูกผักทุกอย่าง เฮ็ดเกษตรทุกอย่าง เศรษฐกิจพอเพียงตอนนี้ถือว่าสำคัญหลายสำหรับคนลาวทุกคนทุกคนต้องได้ทำ
แม่น
ถ้าบ่ทำนี้ อันนั้นก็ต้องได้ซื้อ
ก็เกือบว่าบ่รอดทุกคน
คือแบบเงินเก็บบ่มีนะ เพราะว่าผักก็แพงหลายทุกคน อ่ะ มื้อนี้บ่าวพิมพ์ซาโซก็มีประมาณนี้ทุกคน สิ่งที่ว่าอยากจะมาบอกทุกคนกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านของเราตอนนี้ แล้วก็ในอนาคตบ่ฮู้ว่าจะเกิดขึ้นตามที่ว่าพวกเราคาดไว้หรือบ่ ตามที่ทุกคนคิดกันหรือบ่นะ อ่า ขอบคุณหลายๆที่ว่าทุกคนเข้ามาชมคลิปทุกคน ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ แต่อย่าแหงหลายนะทุกคน อ่ะ เจอกันคลิปต่อไปเด้อ ขอบคุณหลายๆ